สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนมาดู ความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว Aerox ปี 2022 กับปี 2021 นะครับว่า มีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับ เจ้าตัว Aerox เจ้าตัวสีน้ำเงิน Dark Blue ตัวนี้เป็น ปี 2022 นะครับ ส่วนสีเทาตัวนี้เป็นปี 2021 ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีขนาดเครื่องยนต์ที่เท่ากันนะครับ คือ 155 ซีซีนะครับ เดี๋ยวช่างกิจพามาดูว่า มีตัวไหน ที่แตกต่างที่ เปลี่ยนไปจากเจ้าตัวปี 2021 นะครับเพื่อนๆที่กำลังอยากซื้ออยู่ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆก่อนว่า มันเป็นหน้าตายังไงนะ ตัวนี้เป็นด้านท้าย ช่างกิจต้องบอกก่อนว่า 2 คันนี้เป็นเจ้าตัวรุ่น standard ของ Aerox นะครับ ปี 2021 กับปี 2022 ไม่ใช่ตัวท็อป ถ้าตัวท็อปจะมี Y Connect แล้วก็จะมีเป็นระบบกุญแจเป็น Key Smart นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบเสียบธรรมดา แต่เจ้าตัวปี 2022 จะมีความพิเศษก็คือ ตัว standard เขาจะให้ตัว Y Connect มาด้วยเนาะ ความแตกต่างอย่างแรกเลย ชุดสีด้านหน้าท่านเพื่อนสังเกตว่าเจ้าตัว 2021 จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชุดสีตัวนี้เขาจะเป็นชุดสี เป็นสีดำนะครับ ตัด แล้วก็มีตัวสีหลักสีเทาตัดมาแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว 2022 เขาจะออกแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวกันเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน dark blue เลยจะไม่มีสีดำตัด ตรงนี้จะเป็น fairing ที่เป็นสีพื้นสีดำด้านธรรมดานะครับ จะไม่มีตัวตัดเหมือนกับเจ้าตัวปี 2021 ที่จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ ของปี 2022 ก็จะไม่มี สติกเกอร์ 155 นะครับ จะมีแค่สติกเกอร์คำว่า Aerox อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นปี 2021 เขาจะมีตัว 155 ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ 155 VVA ทั้ง 2 ด้านเลย แต่ ของปี 2020 ไม่มีครับ แล้วก็ ตัวไฟตัวนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับเพื่อนๆ ท่านเพื่อนดูจะสังเกตเห็นได้ว่า เจ้าตัว 2021จะมี ไฟหน้าที่เล็กกว่านะครับ เนี่ย จะมีขนาดไฟหน้าที่เล็กกว่าแล้วก็ตัว ไฟหรี่เขา จะมาอยู่ข้างนอกตรงนี้ จะไม่ได้อยู่ข้างในกับไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2021 ส่วน ถ้าเป็นตัวปี 2022 นะครับตัวนี้ไฟหน้าจะมีความใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็ไฟหรี่จะออกแบบเข้ามาอยู่ในก้อนเดียวกันก็คืออยู่ข้างบนตัวที่เป็นไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับ จะไม่ได้แยกเหมือนตัวปี 2021 เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวนี้เป็นปี 2022 นะครับ ด้านหน้า ส่วนตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับไฟหน้าเหมือนกันครับ ให้เพื่อนดูความแตกต่าง ส่วนไฟเลี้ยวยังเหมือนเดิมครับไฟเลี้ยวยังเหมือนเดิมไม่มีความแตกต่างนะครับเป็นแบบหลอด10 วัตต์เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ถัดออกมาดูด้าน หน้าครับล้อหน้านะครับตัวนี้ตัวบังโคลน เหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับตัวนี้เป็นปี 2022 นี่ปี 2021 แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือจะมีเจ้าตัวจาน ดิสเบรกนะครับตัวจานดิสเบรกหน้าตัวปี 2021 จะมีหยักแบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นเจ้าตัวปี 2022 เขาจะกลมอย่างเดียวจะไม่มีหยักเหมือนกับปี 2021 นะครับ แล้วก็ ส่วนเจ้าตัวเรื่องของสีของล้อแม็ก แต่ละ รุ่นหรือแต่ละสีเขาก็จะ มีแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แล้วแต่สีนะครับแม็กก็จะไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้สีน้ำเงิน dark blue ก็จะเป็นแม็กสีส้มเนาะส่วนสีเทาปี 2021 ก็จะเป็นแม็กสีดำนะครับ ส่วนด้านบนไม่มีอะไรแตกต่าง ก็คือมีชิวก็เหมือนกันใส่กันได้นะครับกระจกใส่กันได้ แต่สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว บังลมด้านหน้าตรงนี้นะครับ ของเจ้าตัวปี 2022 เขาจะทำเป็นชุดสี ครอบยาวลงไปจนถึงตรงพักเท้าด้านล่างเลยนะครับจะเป็นชุดสีเป็นชิ้นเดียวกันลงไปเลยนะครับส่วนถ้าเป็นเจ้าตัวปี 2021 ชุดสีเขาจะมาถึงแค่ใต้ไฟเลี้ยวนิดๆนะครับ มาถึงแค่นี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวสีดำ พื้นของดำด้านพื้นของตัวรถนะครับ จะไม่ใช่ชุดสียาวลงไปข้างล่างเลย ให้เพื่อนดูชัดตัวนี้เป็นปี 2021 ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าตัวปี 2022 นะครับนี่คือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วน เจ้าตัวเรือนเดี๋ยวให้เพื่อนดูตัวเรือน ตัวนี้ไม่ช่างกิจไม่ได้ต่อแบตนะครับ เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ซื้อ ตัวนี้เป็นตัวเรือนของเจ้าตัวปี 2021 จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็คิดตามไปเลยนะครับ ผมบางทีผมก็อธิบายถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วย ตัวนี้เป็น ตัวเรือนไมล์ของเจ้าตัวปี 2021 นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวเรือนของเจ้าปี 2022 นะครับ จะมี รูปร่างหน้าตาที่แตกต่างด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวปี 2022 เขามี Y Connect ใช่ไหมเพื่อนตำแหน่งแสดงผลหน้าจอต่างๆ เขาก็จะมีเยอะ หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนตัว ปี 2021 จะไม่ได้มี Y Connect เนาะตัวนี้ก็จะหน้าจอก็จะไม่ได้มีความกว้างความใหญ่อะไรเท่ากับปี 2022 นะครับ ส่วนกุญแจรุ่นตัวนี้เป็น standard เป็นกุญแจ ชนิดเดียวกันนะครับ เป็นแบบดอกเสียบทั้งคู่ ตัวนี้เป็นตัวปี 2022 ส่วนตัวนี้เป็นตัวปี 2021 นะครับ ด้านใน ฝาถังเหมือนกัน แต่ เจ้าตัวปี 2022 รู้สึกว่าจะมีขนาดฝาถังที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะมีการดีไซน์ด้านใน มีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆ มองดูแล้วก็ถือว่าไม่แตกต่าง แต่ก็ยังมีความแตกต่างอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆดูเอาเองนะครับว่ามีความแตกต่างยังไง นี่คือด้านในเจ้าตัวของปี 2021 นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวปี 2022 นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เช่นกันครับ ต่อมาดูเบาะ เจ้าตัวเบาะ ตัวนี้เป็นเบาะเจ้าตัวปี 2022 ครับเพื่อนๆจะมี เหมือน แบ่งชิ้นผ้านะครับมีประมาณ 4 ชิ้น จะมีชิ้นผ้าประมาณ 4 ชิ้น ตัวนี้เป็นตัวปี 2022 ส่วนเจ้าตัวปี 2021 จะมีผ้าอยู่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ ที่เห็นก็จะคือจะมี ตัวพักบนนี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็พักล่างแล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีประมาณ 3 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัวปี 2021 ตัวนี้เป็นตัวปี 2022 เห็นไหมครับเขาจะมี แบ่ง ชิ้นผ้าก็คือ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ นี่จะเป็น 4 ชิ้นนะครับ นี่ความแตกต่างของเบาะนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะ ตัวนี้ใต้เบาะตัวนี้มีขนาดความจุเท่ากันคือ 25 ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นของปี 2022 ครับ ส่วนตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วน ไฟท้าย ไฟท้ายก็จะมีความแตกต่างนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัวปี 2022 นะครับ อยากให้เพื่อนดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เจ้าตัว ปี 2021 ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไฟท้าย ไฟเบรกเป็น LED นะครับ ทั้ง 21 และ 22 นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดขนาด 10 วัตต์นะครับ จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็คันนี้ของปี 2021 โช้คหลังจะมีกระบอก sub tank นะครับ ตัวนี้จะมีกระบอก sub tank ให้เพื่อ ความนุ่มนวลในการรับแรงกระแทกนะครับ ตัวนี้จะมีความนุ่มนวลกว่า ส่วนเจ้าตัวปี 2022 ตัวนี้ก็จะ เป็นโช้คแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้มีกระบอก sub tank มาให้เนาะ ส่วนตัวกรองอากาศกับตัวห้องสายพานนะครับ ก็มีความแตกต่างนะครับ ตัวนี้เป็น ปี 2022 นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้เป็น เจ้าตัวปี 2021 ครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ก็จะมีความแตกต่างอยู่นะครับ กรองอากาศก็จะเป็นคนละรหัสกันจะใส่กันไม่ได้นะครับ Aerox แต่ละปีก็จะ มีความ อะไรชิ้นใหม่ขึ้นมานะครับ จะไม่สามารถใส่กันได้ ขนาดยางทั้งหน้าและหลังนะครับยังเท่ากันนะครับ ยางหน้าเป็น 110/80 ขอบ 14 ส่วนยางหลังเป็น 140/70 ขอบ 14 ครับ แล้วก็มาดูท่อ ไอเสียตัวนี้ ครอบกันร้อนนะครับ ครอบท่อ ไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นของปี 2022 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเจ้าตัวปี 2021 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ จะไม่ได้เหมือนกันเนาะ แต่จริงๆแล้วช่างกิดก็คิดว่ามันมีความแตกต่างแค่เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆ แต่ ยังไงล่ะ หลักการในหน้าที่ของมันก็ยังเหมือนเดิม มันอาจจะมีการ เปลี่ยนรูปลักษณ์ บางอย่างเพื่อให้มีความแตกต่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ตัวนี้จะเป็นด้านหน้า ช่างกิจจะพาเพื่อนมาดูแค่ ความแตกต่างนะครับว่า มันแตกต่างยังไงระหว่างปี 2021 กับปี 2022 นะครับช่างกิจจะไม่ได้ลงลึกถึงข้อมูลทางด้านเทคนิคทางด้านเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า มันลงไปผมว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อรูปลักษณ์ <laughs> คงไม่ อยากรู้ถึงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่เพื่อนๆที่ได้ขับได้ใช้ดูแล้วก็คงจะรู้ถึง คุณภาพหรือประสิทธิภาพของมันเองนะครับ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับใครที่กำลังสนใจที่จะซื้อรถอยู่นะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยนะครับอุบลทุกสาขานะครับ ตอนนี้ทางบริษัทก็มี เรียกว่าอะไรล่ะของแถม ทะเบียนพรบเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกแถมให้หมดนะครับมีประกันรถหายแถมให้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูมาเลือกมาชมกันก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ